สวัสดีครับ นี่ก็ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ว่างๆก็ทำไป เอาวิชาออกมาใช้นะครับผม ให้เกิดประโยชน์ เศษลุมเศษเหล็กมาประกอบ ไว้ใช้เอง เดี๋ยวเหลือ กรอบแล้วก็ เชื่อมแข็งนะครับเชื่อม ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่รีบ ไม่รู้จะรีบไปไหน วัสดุก็ หาเศษลุมเศษเหล็กมาประกอบ นี่นะครับ ไม่ยาก ถ้าเข้าใจ วิชา โอเคครับผม สวัสดีครับ